สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับสู่ nanceza talk ค่ะ วันนี้เนี่ยนันซ่าจะมารีวิวสกินแคร์ของ Her Hyness ค่ะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็น Clean Beauty Skincare เลยนะคะ ถามว่าทำไมถึงเป็น Clean Beauty Skincare เพราะว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยปราศจากสารที่ไม่เป็นมิตรกับผิวถึง สิบสี่ ชนิดเลยค่ะ ซึ่งโดยปกติแล้วเดี๋ยวนันซ่าจะบอกก่อนนะคะ ว่าผิวหน้าของคนเราเนี่ยประกอบด้วยน้ำเป็นองค์ประกอบหลักค่ะซึ่งปกติแล้วว่าเพื่อนๆก็จะใช้ครีมบำรุงที่เป็นวิตามินซีใช่ไหมคะ ทาบนใบหน้า แต่นันซ่าจะบอกว่าวิตามินซีโดยทั่วไปเนี่ยมีอนุพันธ์ที่มีความเสถียรต่ำค่ะ พอวิตามินซีเข้าไปสู่ผิวหน้าของเราเนี่ยก็จะสลายได้เร็วในน้ำนะคะ ก็เลยสรุปว่าวิตามินซีเนี่ยอยู่แค่ผิวหน้าของเราค่ะ แต่แนนซ่าจะบอกว่าตัวนี้ค่ะ Her Hyness Royal C White Shot ตัวนี้เนี่ยหรือว่า Ampoule with C เนี่ยตัวนี้เนี่ยเป็นวิตามินซีแบบไลโปโซมค่ะ เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าวิตามินซีไลโปโซมคืออะไร แนนซ่าจะบอกว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นเทคโนโลยีที่มีความ ห่อหุ้มโมเลกุลของวิตามินซีด้วยไขมันชนิดเดียวกับผิวค่ะ ซึ่งทำให้วิตามินเนี่ยเข้าสู่ผิวชั้นในได้อย่างล้ำลึก และมีความเสถียรสูงกว่าวิตามินซีโดยทั่วไปถึง หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เดี๋ยวแนนซ่าเนี่ยจะเปิดผลิตภัณฑ์ตัว ampoule with C ให้กับเพื่อนๆนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันจะมีตัวล็อกอยู่ค่ะ เดี๋ยวแนนซ่าจะเปิดให้ดูนะคะว่าตัว ampoule with C เนี่ย จะเห็นว่าจะมี สีขุ่นๆนะคะ พอเราทาเข้าไปบนผิวเนี่ยเราจะรู้สึกว่าซึมซับได้อย่างรวดเร็วนะคะ และ ampoule with C เนี่ยตัวนี้เนี่ย boost ผิว glow ขึ้นถึง แปด เท่าค่ะ แล้วก็ทำให้ผิวเราเนี่ยเปล่งประกาย และสามารถลดเลือนฝ้ากระจุดด่างดำต่างๆ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เป็นสิวเนี่ยแล้วชอบกดสิวเนี่ยตัวนี้เนี่ยก็สามารถลดรอยสิวได้ด้วยค่ะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยยังทำให้ผิวเนี่ย สีผิวเนี่ยสม่ำเสมอ แล้วก็ลดเลือนริ้วรอยได้อีกด้วยค่ะ ตัวนี้เนี่ยถ้าเต็มสิบ ตัวนี้สร้างให้เก้าเลยนะคะ แล้วตัว ampoule with C เนี่ยราคาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ซึ่งราคาก็ถือว่าจับต้องได้นะคะ เพื่อนๆก็ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบตัววิตามินซีตัวนี้เนี่ย เพื่อนๆก็สามารถหาซื้อได้ที่ Eve and Boy นะคะ วัตสัน ซึ่งตอนนี้เนี่ยมีโปรโมชั่นอยู่ด้วยนะคะ ภายในถึงสิ้นเดือนนี้ค่ะ ซึ่งตัว ampoule with C เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่เป็นผิวเบาบาง หรือว่าแพ้ง่ายโดยเฉพาะนะคะ ซึ่งตัวแนนซ่าเองก็จะเป็นคนที่เป็นผิวแพ้ง่ายค่ะ ซึ่งก็เลยเหมาะกับตัวนี้ด้วยเหมือนกัน เพราะว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยปราศจากสารที่ไม่เป็นมิตรกับผิวค่ะ ไม่ว่าจะเป็น น้ำหอม แอลกอฮอล์ สีหรือว่าสารกันเสียพาราเบนค่ะ ซึ่งตัวนี้แนนซ่าใช้ดีมากเลยนะคะ ก็เลยอยากแนะนำเพื่อนๆค่ะ ตัวนี้นะคะ ตัวถัดมาที่ nanceza จะแนะนำเพื่อนๆนะคะ ก็คือตัวนี้ค่ะ Her Hyness Royal Hya หรือว่า ampoule hyaluron ค่ะ ซึ่งตัวนี้เนี่ย เข้มข้นกว่าเซรั่มถึง สิบ เท่าเลยนะคะ ซึ่งสามารถกู้ผิวพังหรือว่าฟื้นฟูผิวของเราให้แข็งแรงอย่างเร่งด่วนภายใน หนึ่ง วันค่ะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะประกอบไปด้วย hyaluron สูงสุดถึง เก้า ชนิดเลยนะคะ ซึ่งจะบอกว่าจะประกอบไปด้วย สาม ไฮยาโมเลกุลใหญ่ หนึ่ง ไฮยาโมเลกุลกลาง และ ห้า ไฮยาโมเลกุลเล็กค่ะ ซึ่งที่มี hyaluron ทั้งหมด เก้า ชนิดเนี่ย มันก็จะทำให้ผิวของเราเนี่ยบำรุงได้ทุกมิติเลยนะคะ แล้วก็สามารถซึมเข้าไปทุกชั้นผิวได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผิวชั้นบน ผิวชั้นกลาง หรือว่าผิวชั้นในนะคะ ซึ่งnancezaจะบอกว่าตัว hyaluron เนี่ย พอnancezaใช้เข้าไปแล้วเนี่ย มันก็จะทำให้หน้าเราเนี่ยแน่นเด้งแล้วก็อิ่มฟูอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ นอกจากมี hyaluron แล้วเนี่ย ก็ยังมีตัว ceramide complex ด้วยค่ะ ซึ่งตัว ceramide complex เนี่ย ตัวนี้ก็จะทำให้เราเหมือนเป็นเกราะคุ้มกันผิวให้กับเรานะคะ แล้วก็ลดปัญหาพวก ผื่นแดงต่างๆ หรือว่าลดผื่น ซึ่งnancezaเนี่ยจะเป็นคนที่เป็นผิวแพ้ง่าย พอโดนแบบอากาศเย็นหรือว่าร้อนจัดเนี่ย ผิวมันก็จะเป็นแบบจุดๆๆแดงๆอะไรเงี้ย ซึ่งจะบอกว่าตัวนี้เนี่ยnancezaใช้แล้วเอาอยู่จริงๆค่ะ นอกจากนี้แล้วก็ยังมีในเรื่องของ Organic Squalane นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะทำให้ผิวหน้าที่เราสักๆเนี่ย มันจะทำให้เราเรียบเนียนค่ะ แล้วก็คงความชุ่มชื้นให้กับผิวหน้าของเราด้วยค่ะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยซ่าชอบมากเลยนะคะ ถ้าเต็มสิบ ตัวนี้นะซ่าให้สิบค่ะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ อย่างที่nancezaบอกไปเนี่ย ตอนนี้เนี่ยมันมีโปรโมชั่นอยู่ถึงสิ้นเดือนนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจ ampoule hyaluron เนี่ย แนะนำเลยนะคะว่าเพื่อนๆต้องใช้ค่ะ เพราะว่าจะทำให้เราคงความอ่อนวัยค่ะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่เป็นผิวแพ้ง่ายโดยเฉพาะนะคะ เพราะว่าไม่มีสารกันเสียของพาราเบน น้ำหอม หรือว่าแอลกอฮอล์ต่างๆนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็สามารถทาได้ทั้งเช้าและเย็นนะคะ ตัวนี้ แนะนำเลยค่ะว่าดีจริงๆค่ะ ตัว ampoule hyaluron นะคะ ตัวถัดมาที่nancezaจะแนะนำเพื่อนๆนะคะ ก็คือตัวนี้ค่ะ Her Hyness Silk Mask นะคะ ตัวนี้เนี่ยสามารถลดเลือนริ้วรอยได้ด้วยค่ะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นมาร์คที่บางขั้นสุด เพราะว่าสกัดจากเส้นใยธรรมชาติจากเยื่อไม้เลยนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยnancezaทดลองใช้แล้วค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆไปชมคลิปภาพกันเลยดีกว่าค่ะ ผลิตภัณฑ์ Silk Mask เนี่ยปลอดภัยเป็นพิเศษและอ่อนโยนต่อผิวค่ะ เพราะว่าเป็น Super Anti Aging Serum และก็มีส่วนผสมของ Royal Jelly หรือว่านมผึ้ง ซึ่งเป็นตัวกระตุ้นสร้างคอลลาเจนและก็อีลาสตินให้กับผิวค่ะ นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากไข่ปลาคาเวียร์ซึ่งเป็นตัวที่ฟื้นฟูผิวเก่าแล้วก็ตุ้นสร้างผิวใหม่นะคะ นอกจากนี้ยังมี zinc ค่ะ ซึ่ง zinc เนี่ยจะเป็นตัวที่ลดความมันบนใบหน้า และกระชับรูขุมขนค่ะ วิธีใช้ silk mask เนี่ยให้ใช้หลังจากที่เราทำความสะอาดหน้า และทิ้งไว้ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีนะคะ แล้วค่อยดึงมาสก์ออก จากนั้นให้เรานวดหน้าเบาๆ เพื่อให้เซรั่มเนี่ยเข้าสู่ผิวหน้าอย่างล้ำลึกค่ะ ผลิตภัณฑ์ตัว silk mask เนี่ย ตอนนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทนะคะ ถ้าเต็ม สิบ ตัวนี้นันซ่าให้ สิบ เลยค่ะ เพราะว่าหลังจากที่นันซ่ามาร์กไป สามสิบ นาทีเนี่ย พอถอดมาร์กออกมาเนี่ย หน้าของนันซ่ารู้สึกแบบอิ่มน้ำ ทำให้รู้สึกแบบหน้าดูกระชับ ดูหน้าวาวมากๆเลยค่ะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยลดเลือนริ้วรอย ถือว่าเป็น super anti aging serum เลยนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยนันซ่าชอบมากๆเลยค่ะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยปราศจากสารที่ไม่เป็นมิตรกับผิวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแอลกอฮอล์ สี น้ำหอม หรือว่าสารกันเสียพาราเบนค่ะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยนันซ่าชอบใช้มากๆเลยนะคะ แนะนำเพื่อนๆเลยค่ะ ตัวถัดมาที่นันซ่าจะแนะนำค่ะ คือตัวนี้ค่ะ her hyness Black Mask นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยลดรอยพวกผิวหมองคล้ำหรือว่าจุดด่างดำแล้วก็เป็นรอยสิวค่ะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยนันซ่าทดลองแล้วนะคะ เพื่อนๆลองไปดูคลิปภาพกันเลยดีกว่าค่ะ Black Mask ซึ่งเป็นแผ่นมาร์คที่ผลิตจากถ่านบินโซตัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากเมืองกิซูประเทศญี่ปุ่น ซึ่งสามารถปล่อยประจุลบหรือวิตามินในอากาศ ทำให้ผิวสดชื่นและสามารถทำความสะอาดรูขุมขนและสิ่งสกปรกอย่างเข้มข้น เพื่อผิวสว่างและกระจ่างใส และยังดูดซับความมันส่วนเกินบนใบหน้า เพื่อผิวที่สมดุล Black Mask เป็น super glow เซรั่มเพราะประกอบไปด้วยนมผึ้ง ซึ่งสามารถกระตุ้นสร้างคอลลาเจน ผงไข่มุก เพื่อลดเลือนริ้วรอยสิวและจุดด่างดำ มีอะบูตินสำหรับลดการผลิตเมลานิน และปรับผิวให้กระจ่างใส และยังมีสารสกัดจากมะกอก เพื่อต่อต้านสิวและลดการสะสมของแบคทีเรีย วิธีการใช้ก็คือใช้หลังจากทำความสะอาด และทิ้งไว้ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีแล้วดึงออก จากนั้นให้นวดเบาๆ เพื่อให้เซรั่มเนี่ยเข้าสู่ผิวหน้าอย่างล้ำลึกค่ะ ตัว Black Mask นะคะ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท ถ้าเต็ม สิบ ตัวนี้นันซ่าให้ เก้า ค่ะ ซึ่งจะบอกว่านันซ่าก็ไม่ได้เป็นสิวมากนะคะ แต่ว่านันซ่าก็มาร์กนะคะ เพราะว่าตัวเองอะอยากหน้าใสค่ะ ซึ่งตัวนี้ก็ปราศจากสารกันเสียต่างๆค่ะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าใช้ดีนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่มีรอยหมองคล้ำหรือว่าจุดด่างดำต่างๆเนี่ย เพื่อนๆก็สามารถใช้ตัวนี้ได้ค่ะ แนะนำเพื่อนๆเลยนะคะ ซึ่งจะบอกว่าทั้งหมดเนี่ยที่นันซ่ารีวิวมาทั้งหมดเนี่ยจะบอกว่านันซ่าเนี่ยไม่แพ้ตัวไหนเลยนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยนันซ่าต้องขอบคุณสปอนเซอร์จาก Her Hyness ด้วยนะคะ ที่แนะนำผลิตภัณฑ์ดีๆที่เหมาะสำหรับสาวอายุ สามสิบ บวกอย่างนันซ่านะคะ ซึ่งนันซ่าเนี่ยใช้ดีมากๆเลยค่ะ ตรงนี้นันซ่าก็เลยอยากจะมารีวิวแล้วก็บอกต่อให้กับเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ